นะห้องน้ำสิ่งแวดล้อมการเรียนต้องดี นะเราเคยเห็นโรงเรียนอินเตอร์ที่ห้องน้ำเหม็นไหมฮะ เราเคยเห็นโรงเรียนเอกชนที่แบบว่าอาหารไม่อร่อยไหมโดนด่าเละเลยใช่ไหมครับแต่เราปล่อยให้นักเรียนโรงเรียนรัฐเนี่ยอยู่ในห้องน้ำเหม็นๆ ครับก็เดี๋ยววันนี้คุยกันนะครับว่าสถานการณ์อะไรต่างๆเป็นยังไงเนาะวันนี้ก็เป็นวันครูนะครับก็ นโยบายครูนโยบายการศึกษา ของพรรคก้าวไกลเนี่ยเปิดมาเมื่อวานโอ้โหปังมากครับ นะเปิดมาในวันเด็กเนาะ ก็ ถ้าเราจะสรุปง่ายๆเลยก็คือว่าการศึกษาของเรามันต้องปฏิวัติใหม่ทั้งระบบเลยนะครับเพราะว่า ระบบของการศึกษาไทยเนี่ยมันพาเด็กไทยพาครูไทยพาโรงเรียนไทยมาได้แค่นี้เอง แล้วก็เจอปัญหาเยอะแยะในเชิงโครงสร้างไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างของกระทรวงศึกษาที่ใหญ่เกินไป เรื่องของหลักสูตรที่เรียนหนักเกินไป เรื่องของภาระงานครูที่เยอะเกินไปเพราะนั้น คุณพิธาสรุปอย่างนี้ว่าถ้าบอกว่าการศึกษาไทยต้องเพิ่มอะไรไม่ใช่ประเด็นต้องลดต่างหากนะลดทุกอย่างให้มันน้อยที่สุดแล้วปล่อยศักยภาพของครูกับนักเรียนออกมานะครับลดกฎเกณฑ์ที่ไม่จำเป็นลดภาระของครูลดการประเมิน ทุกวันนี้การประเมินเนี่ยมันมีไปสนอง ตัณหาของหน่วยงานประเมิน นะครับแล้วก็ไปสนองตัณหาของผู้บริหารแต่เป็นเอ่อปัญหามากของผู้ปฏิบัตินะครับก็คือเสียเวลาทำงานประเมินกันจนไม่ได้สอนหนังสือ นะ อันเนี้ยแล้วแล้วก็ต้องมาจัดการเรื่องของ อาคารสถานที่โรงเรียนนะครับเอ่ออาหารกลางวัน นะห้องน้ำ สิ่งแวดล้อมการเรียนต้องดี นะเราเคยเห็นโรงเรียนอินเตอร์ที่ห้องน้ำเหม็นไหมฮะ เราเคยเห็นโรงเรียนเอกชนที่แบบว่าอาหารไม่อร่อยไหมโดนด่าเละเลยใช่ไหมครับแต่เราปล่อยให้นักเรียนโรงเรียนรัฐเนี่ยอยู่ในห้องน้ำเหม็นๆเอ่อ อะไรนะนี่ทีมงานผมกินไม่หยุดเลยฮะคือแบบไม่มีใครคิดจะช่วยงานผมเลยตอนนี้ อ่านะครับเดี๋ยวผมก็จะรีบไลฟ์รีบกินนะก็ เอ่อเราไม่เคยเจอเลยว่าคนโรงเรียนเอกชนเนี่ยทำอะไรก็ได้กับเด็กๆใช่ไหมครับแต่ทำไมโรงเรียนรัฐทำอะไรก็ได้กับเด็กๆ ตัดผมเด็กตีเด็ก นะครับล่วงละเมิดทางเพศเด็กก็แค่โดนย้ายอาหารโกงอาหารกลางวันเด็กโกงนมโรงเรียนเด็ก นะดูถูกเด็กที่ไม่มีเสื้อผ้าดีๆใส่มาโรงเรียน ทั้งหมดทั้งปวงแบบนี้ต้องจัดการให้เรียบนะครับก็คือว่าเราเลยใช้คำว่าปฏิรูปการศึกษาไม่ได้แล้ว ต้องปฏิวัติใหม่ทั้งระบบเลย นะ นะครับอันนี้ก็เลยเอามาฝากกันก็ได้รับการตอบรับดีมากและพรรคก้าวไกลก็อยากได้มากคือกระทรวงศึกษาธิการเพื่อเราจะสามารถได้อำนาจไปจัดการเรื่องพวกนี้นะครับ อ่า ก็เดี๋ยวจะกลายเป็นโพสต์การเมืองไปนะครับวันนี้เรามารีวิวอาหารนะครับใน
มีแกงเห็ดย่านางเพิ่มมา
แกงเห็ดย่านาง
เป็นปลาร้า
ปูปลาร้า
คือชื่อร้านสารคามเนี่ยไม่ต้องห่วงนะฮะเรื่องปูปลาร้าเนี่ย ไม่อร่อยให้ถีบเลยฮะ อ่า นะฮะ นี่ นะฮะเก่งเป็นไงบ้างฮะ
อร่อยมากครับอันนี้อะไรนะ
อ่ายำ
ยำคอหมู
แล้วคอ
คอหมู
ย่าง
หมูย่าง
อันนี้คือยำคอ
ย่าง
อ่าอร่อยครับ
หมูย่าง
อืม ครับ
อันนี้มันมาก
ก็ บรรยากาศร้านก็จะประมาณนี้นะฮะเย็นร่มรื่นเลยนะครับพี่น้อย อ่าอันนี้พี่น้อยของเรา นะครับก็มีโต๊ะนั่งประมาณสัก อ่าแปดสิบโต๊ะสิบกว่าโต๊ะ อ่า นะครับ แล้วข้างในเป็นหอพักด้วยเหรอครับ อ๋อ อ๋อข้างในจัดเลี้ยงได้ อ่าจัดไปเดี๋ยวมา อ่านี่นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะลองชิมไก่อบไอ้หมูอบโอ่งนะครับ นี่ ทำไมต้องอบโอ่งครับพี่น้อย อ่าพี่น้อยไปอยู่
เป็นเข้าครัวไปแล้วค่ะ
อ่าไม่อยู่
ไก่อบโอ่งครับผม จิ้มซอสอย่างนี้
อ๋อ
อืมนะครับ
อันนี้หมู
อ๋อนี่หมูหมูอบโอ่ง อืม อืม มันไม่ใช่หมูย่างเนี่ย อืม มันคือหมูอบ นะฮะมันก็จะแบบมีความกรอบกรอบนุ่มๆนะฮะดี เพราะว่าจริงๆผมชอบกินหมูย่างหมูอะไรพวกนี้เนาะแล้วก็ส่วนใหญ่มันต้องสั่งคอหมูย่าง แล้วมันมัน อันนี้ก็จะกินหมูอบโอ่ง อืม อ่าเดี๋ยวลองส้มตำปลาร้านะครับดูคักๆเลย โอ้ย เนี่ยฮะ
คนดูหิวแล้ว
อืมใช่
ดูนะฮะ อือหือ อืม คักคัก คือมันแบบ มันนัวมากครับแล้วก็ปลาร้าก็หอมสะอาดดีนะครับเข้าใจแล้วว่าทำไมน้องปอชอบมาทาน อ่ะ โอเคนะครับก็ที่ตั้งใจรีวิวร้านนี้ก็เพราะว่า เอ่อถ้ามองจากข้างนอกมันไม่เห็นเนาะแต่ถ้าใครเป็นแฟนส้มตำอีสานแท้ๆนะครับแล้วก็ติดตามพี่น้อยมาจากแถวประชาอุทิศเนี่ยก็ตามมาโดนกันที่นี่ได้นะครับ
กินไส้
เอาใจช่วย ร้านอาหารทุกร้านเลยนะครับ แล้วก็นโยบายของพรรคก้าวไกลก็คือถ้าร้านอาหารไหน เข้าระบบภาษีนะครับกับทางรัฐบาลเนี่ย ก็สามารถออกใบเสร็จให้ลูกค้าเอาไปลุ้นหวยได้อ่าเพราะฉะนั้นทุกการจับจ่ายใช้สอยนะครับ อย่างเช่นเรามาทานวันนี้ เช็คบิลออกมา สี่ร้อย ห้าร้อย บาทปุ๊บไอ้เลขของใบเสร็จเนี่ยนะครับจะเอาไปลุ้นหวยได้นะเพราะฉะนั้นมันจะกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยนะครับกระตุ้นการเข้าสู่ระบบภาษีด้วยแล้วก็ทำให้ทางลูกค้าแล้วก็แม่ค้าได้รับประโยชน์ไปด้วยกัน นะอันนี้คือนโยบายของเรานะครับก็เดี๋ยวรอฟังนโยบายของเราเต็มๆนะครับในช่วงใกล้ๆเลือกตั้งแต่รับรองนโยบายนี้ผมชอบมากเลยนะครับ โอเคนะครับก็สวัสดีนะครับผมทาราคา